จ้ะ ของก็บ่หลายหลากหลายเนาะ อันนี้ปลา ปลาพี่น้อง โอ้ องุ่นแม่มดบ่ คือบักโกยบ้านเฮา ปลาแดกเขื่อนบ่
แม่นจ้า เขื่อนลำปาว มาแต่สหสคัญ
ขายโลจักบาท
โล 50 จ้า
ปลาแดกเขื่อนลำปาว อันนี้คืออะไร คุณยาย
หน่อไม้ อะไร ต้มแล้ว
หน่อไม้ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
หน่อไม้เผาบ่
เผา
ของคุณยายเฮ็ดดีดี เผาแล้วต้มแล้ว หรือเผาเคี่ยนซื่อ
ๆ เคี่ยนแล้วก็มาต้ม ต้มแล้วก็แช่น้ำไว้ หมดมื้อ ข่อยหน้า
เพียงแต่เอาน้ำยานางใส่
เอาแต่น้ำยานางใส่ ข่อยบ่ใส่น้ำยานาง ข่อยย้านบ่ขายมันบูด บ่ได้ขาย แม่นอยู่ เฮาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิมา เดี๋ยวย่างเบิ่งจักบาทก่อน
เออ มันยังหนุ่มเลย เราบ่มาไกล ไกลบ้าน ไกลบ้านเลย เฮาบ่ตุน
อันนี้กับข้าวสำเร็จหยังน้อ
อ่อมไก่บ้านค่ะ
อ่อมไก่บ้าน ถุงละ 30 บาท
บัว
ตลาดน้อย ตลาดน้อย ตลาดแลงพี่น้อง น้อยอีหลีตลาดมื้อนี้เนาะ ค่อยมีคน
ยิ่งนับมื้อยิ่งซบเซานะคะ
แม่นอยู่ เป็นกุด
ค่อยดีเด้ค่ะ
เป็นสันเป็นเหียนเขาเนาะ เป็นน้อยลงทุกมื้อทุกมื้อ โอ้ ได้บักแตงหลายแท้เนาะ แตงไทยกำลังออกเนาะ เป็นสีเวิงเวิงวางๆ อยู่น้อม
อาจารย์ว่ามันมีเหนียวอาจารย์ไปอยู่
บ่ <laughs> ไปตรวจหาสารเสพติดพี่น้อง มื้อนี้ ตรวจ
ไปแจ้งตัวนะ
ยัง แต่ว่าก็พอไปได้มาได้ เป็นวินพี่น้อง จักเป็นหยัง อยู่ดีๆ ก็วิน คันวินอีหลีนี่ย่างออกมาจากบ้านบ่ได้เลย จ้ะ อันนี้ก็ แต่ว่าพวกนั้นก็ชวนไป บ่ได้ไป มันบ่ทันดีนะ อาการบ่ทันดีก็เลยบ่ทันไป จ้ะ สิไคอยู่เนาะ แม่น โอ้ ยังไก่ตัวเดียว มาชม บ่ทันมีหยัง ฮอดแต่มาจ้ะ
กระเป๋าเงินจะได้หยังเกิน
บ่มีแต่กระเป๋าเงิน จักสิเอาหยัง จังว่าเล็งๆ อยู่นี่ ของก็บ่หลาย หลากหลายเนาะ เป็นจั่งใด มันแห้งมันแล้งบ่ หรือจั่งใด
แนวเก่า ใส่กับปลา
เนาะ
แกงกับเสีย
ซึ่งมันบ่แม่นยามผักเนาะ ผักก็บ่หลาย ผักกาดดอก ผักกาด จักสิซื้ออีหยัง ย่างอยู่จักรอบก่อน อันนี้ปลา ปลาพี่น้อง ปลาดุก ปลาค่อ ปลาดุกอุย แล้วก็เห็ด เห็ดแล้วก็ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นนึ่ง ลาบเป็ด ลาบ
คุณครูบ่ได้ไปเก็บเห็ดบ่คะ
บ่ได้ไปจ้ะ
มื้ออื่นก็ไปอยู่
มื้ออื่นเช้าบ่คะ
บ่ไปจ้ะ
เอาสายมาอยู่ดิ สายมาแล้ว ไปถามมันเบิ่งนะครับ
คนละสายบ่
ส้ม 50 บาท ลองกอง 50 บาท ลำไย 50 บาท
จ้า
กิโลกรัมละพี่น้อง กิโลกรัมละ 50 บาท องุ่นจักบาท องุ่น
องุ่น 120
องุ่น 120 พี่น้อง
นี่ก็ 120
อันนี้พันธุ์หยังก็เป็นสิ
อันนี้แม่มด
โอ้ องุ่นแม่มดบ่
ครับ ดีเลย
เป็นหน่วยคือหมากโกยเนาะ
ของหวาน
คือหมากโกยบ้านเฮา แม่มด